สวัสดี เอฟ พี เรามาไลฟ์สดกันต่อนะครับ อี พี นี้จะเป็นการกินกล้วย โอ้ไม่ใช่กล้วย กล้วยไม่มีฮะ มีแต่ อ่า อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แตงโม ทำไมผมลืมอ่ะ คิดถึงบักลาแมนบอเจ เจ๊บอกเจ๊คิดถึงบักลาครับ ชื่อคลิปอะไรนี่ ผมก็เลยไม่ได้ตั้งชื่อคลิปนะ ผมบอกว่าต่อนะ แต่เมื่อกี้แว่วๆเห็นเป็นตอเด็กนะครับ เป็นตุย บัวบานหน้าเหมือนแม่มากๆ ใช่ไหมฮะ หน้าเหมือนกันมากครับ เอฟ ซี มาหาบัวบานเยอะมากครับ อยู่นี่ก็มาหาเยอะเหมือนกันครับผม สี่ห้าครอบครัวเหมือนกันนะอยู่นี่ เดี๋ยวเชิญ เชิญท่านหนีได้ครับผม นี่ เอฟ ซี ก็มาเหมือนกันท่านผู้ชม นี่ เห็นไหมครับ อ่า มาแล้ว เอฟ ซี มี เอฟ ซี มาจาก อ่า ในเมืองฮะ ในเมืองสุรินทร์ แล้วก็มาหาบัวบานที่ตรงนี้ ปรากฏว่าไม่เจอครับ ไม่เจอน้องบัวบานนะท่านผู้ชม เพราะน้อง น้องบัวบานเนี่ย อยู่ใกล้ๆแกนั่นแหละ แต่ว่าโอ้ยไม่น่า แต่ว่าแกน่า น่าจะดู YouTube ก่อน แกนึกว่าจะกลับมาเหมือนเมื่อวาน ดูเจ๊ทำอะไร ขอของกิน เอฟ ซี เหรอ ฮะเจ๊ ดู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 ทำ ดูเขาทำครับ โอ้ยน้ำลาย โอ้ย อื้อหือ เต็มคอเลย จีเจ๊ กูทำอ่ะ น่าเกลียดมากเลย พ่อกวนถามค่ะ ควานเจียวอยู่โน่นมีเสื้อผ้าเปลี่ยนไหมคะ มีครับผม เมียเขาเอ่อเตรียมไปให้แล้วฮะ ถ้าควานเจียวไม่มีใส่แล้วก็ต้องโทษเมียเขาแล้วครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับเชิญนานนะครับผม เดี๋ยว FC คุยกันในแชทก่อนนะฮะ มิติใหม่แห่งการไลฟ์สดครับให้ FC คุยกันเองครับผม อันนี้มาทางไหนครับผม
ปราจีน
มาจีนโอ้
มาเที่ยวซื่อ
มาเที่ยวมาหาบัวบาน
มาเที่ยว แต่เขาไปในเมืองนะครับ ไปในเมืองกันสุรินทร์
ย่างเลย แต่ว่ามาหาบัวบานนี่แหละก็เจอเลย
บัวบานดู
สุรินทร์
ครับผม
โอ้
อยู่เรื่องสาขาครับ
อ๋อ
ๆอะไรกัน
ครับ
เขามีหอดก็ได้หมด
ยี่สิบครับ แมนครับผม
อ้าวเราบัวบานไปอยู่นู่นเลยเหรอ
แมนครับผมไปอยู่ของยี่สิบครับ
โอ้ สมหนัก สมน้ำหนักเรา
อันนี้คือแมวครับผม
นี่ตัวแม่เขาหมดเนี่ย
แมน
ไพบูลย์
ให้บูญครับ
เราเป็น เอฟซี
เดี๋ยวถ่ายรูปน้ำ จีบให้บูญกันเลยครับ อันนี้นอนข้างป่ะครับ
นอนจ้ะ
นอนข้างอยู่ไสครับ
ยังอะไรว่าจะ
ผมว่าท่านได้มอง
<laughs> ยังไม่ทันได้มองเลย
มันมันนอนในเมืองเลย จะไหนพอไอ้ที่นี่เนาะ
เนาะแล้วไพ่ผ้าไป
แมนครับ เนี่ยนะครับผม
ไพ่ผ้าไพ่ผ้า
ดาวไปกับดาวครับ
ไปกับดาว
แมนครับผม
อ๋อกับควานเหรอ
กับควานเนาะครับผม
อ๋อ เสียดาย
เดี๋ยวถ่ายรูปครับผม
ไปเจอ
เอา อันนี้ให้ครับผม
ตัวเนี่ย
ก็เขาเขาคงไม่ทำหรอก
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ ไม่เห็นแค่
ไม่เฮ็ดแท้
เดี๋ยวพี่พี่เป็นค่าถ่ายรูปให้ ให้เธอละเปียงนะครับ
แต่เราเปรียงอย่างนี้เนาะ
กล้องเนี่ยเจ๊
แมนครับ
เจ๊
เลื่อนขึ้น
อันนี้ FC กำลังจะอ่า เอาอาหารให้ เจไพบูลย์นะฮะเขาไปไกลนะครับผม เขานี่นะครับ ไม่ไกลครับ จับได้ไหมครับ อันนี้พี่ นิสัยดีครับผม
เห็นตั้งแต่
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วนะจ๊ะ
<laughs> แนมตาเหลือกหาแนวเรื่องของกิน อืม
จักปีครับเนี่ย
อันนี้ประมาณสามสิบห้าปีครับ
สามสิบห้าปี
ครับผม ระวังน้ำลายนะ <laughs> เขาจะชอบพ่นน้ำลายใส่
เห็นตั้งแต่ยังไม่ได้เห็นโลกเลยเนี่ย
ครับ
ดูในคลิป
เดี๋ยวตะกี้เราท่านเห็นโลกเลยครับ
อ่ะแล้วน้องบัวบานล่ะน้องน้อยอ่ะ
คุณมือ อ๋อจ้างป้าเลี้ยงครับผม
ลูกชาย อ๋อ
อยู่น้ำป่าครับ ผมเขามีเวลาปานใด
คู่สิงยังเป็นคู่อยู่บ่นี่
บอครับผม
โอ้ย
เออ
เลยออกมาเบิง
อ๋อเบิ่งสร้างครับ
อ๋อเห็นในคลิปก็ว่าเอ๊ะ
ครับ คือบทไปสอนมัน
<laughs> บอกเห็นว่าไปหาอ่าแฟนไงเราบอกว่าจะให้
<laughs> ครับ
แฟนออกก็เลยเอ้า
เออ
เรา คู่สิงนี่ออกแล้วมั้งนี่ว่ะ
ออกแล้วครับผม ออกโดนแล้ว
เอาโดนแล้ว
ครับ
อืม
เบิดแล้วบ่มีแล้ว
ถ้าตัวเองดูตัวเองเห็นเองโบบานนะ นู่นน่ะมันปีน
ปีนครับปีนคอก
ทำ
แข่งกันนะแม่แหละสองคนปกติแม่เขาจะผูกตรงกลางใช่ไหม
อ่า
แต่ที่นี่ บ่มีคนอยู่ก็เลยเอาแม่เขาผูกตรงนี้
ว่าไว้นี่เลยไกลกัน
เอาไว้ไกลๆคนนี่เลยครับ
แต่ก่อนยังไม่มีโรง
บ่ปลอดภัยสุดแล้ว
แต่ก่อนดาว แต่ก่อนดาวไปอยู่บ้านตา
แต่ของตัวนั้นก็
ไอ้แต่ก่อนบ้าน
หายแน่
โบบาน
ไหนวะ
ไอ้ตัวนู้นอ่ะ
ครับผม ตัวนั้นล่ะ
ชื่นบอก
ตัวนั้นล่ะตัวตัวดีครับ
ทำสามทำ
อันนี้เขาสั่งไว้กันไว้ ตรงทางไหน
แม่นครับแม่นครับ
ผมมาแต่ก่อนที่เข้าไปบ้านตากลางมันมันหม้องใดหม้อง
หม้องนี้แหละครับ ก็ที่อยู่ทางหน้า
ข้างหน้า
แม่น หม้องนี้แหละครับ
หม้องนี้บ่มีหม้องเดียวนี่แม่นบ่ตรงกลาง
แม่น มีหม้องเดียวแหละครับวัดตะกลาง
บ่
ครับ
อ๋อเขาเลยกลายเป็นศูนย์เขาจะศึกษามั้ง
แม่นครับก็ได้กลายเป็นศูนย์โคชศึกษาครับ
มาน่าจะเป็นสิบปีแล้วแหละ
โอ้โฮ
แต่โดนแล้ว
แต่โดนแล้วครับแสดงว่าโดนแล้ว
ครับ บ้านบ้านปู่บุญมาแล้วจะทางไหน
บ้านผู้ใดครับบุญมาโอ้อยู่ข้างในหมดเลยครับ
บุญมา
ไปทางไหน
อยู่กลางบ้านเลยครับ
กลางบ้าน
ออกไปเส้นนี้เป็นบ่
แม่นครับ แม่นครับเลี้ยวตรงไปพอไปพ้อหน้าศูนย์ปึ๊บก็ถามอ่าชาวบ้านว่าบ้านอ่าพ่อใหญ่บุญมาอยู่หม้องใดจั่งซี้นะครับเขาก็เขาก็จะบอกทางเลยครับ
กลับไปที่เดิม ปุ๊บ
อยู่ในละแวกนั้นแหละครับ บ่บ่ไกลกันปานใด
บ่ไกลกัน
ครับ
เอาแล้วบัวบานเขาไปแสดง เป็นย่ำแรกเหรอ
เขาก็ไปโชว์ตัวก็ แสดงอีหลีวันที่ยี่ยี่สิบ ครับผมแต่ว่าเราก็ไปจัดงานวันเกิดแล้วก็ไป
อ๋อที่ว่า
คล้ายๆว่าให้ เอฟ ซี มาหาจั่งซี้นำครับ พอได้ค่าขนมค่าหยังค่านั้นนี่แหน่จั่งซี้นะครับ
มันงานมันเป็นงานจั่งใดงานกาชาดบ่ได้ครับ
เป็นงานกาชาดแล้วก็บวกช้างบวกแสดงช้างไปนำ
ขายของกลางคืนบ่แห่
ก็บ่ได้แตกต่างจากหม้องอื่นดอกแต่ว่ามันเด่นก็คือ มีแสดง
มีแสดงต่าง
ครับ แสดงช้าง
ครับ
ถ้างานแข่งเรือก็มีแข่งเรือก็บ่แตกต่างกันปานใด
คล้ายๆกัน
เบิดแล้ว พอแล้ว มันเบิดแล้ว
เด็ด
หึ ผู้ใดมา
เด็ด เด็ด เด็ด
ลาย
ยิบยิบโทรศัพท์เอา ถ่ายคลิปให้กูเนี่ย อยากกิน
ผู้ใดมา อาสิ
ฮะ
ผู้ใดมา
อืม
อืม
อยู่หมู
ผมมาแต่ก่อนมันเป็นมันเป็น ย่างเข้ามาสิมันมีสุสานช้างอิหยังแม่นบ่หัวกะโหลก
อ๋อนั่นวัดป่าอาเจียงครับ
เอาวัดป่าเจียง
แม่นครับวัดป่าอาเจียงจะมีสุสานช้างครับ อยู่คันขี่ออกมาทางนี้เออฮอดถนนคอนกรีตเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
มันจะผ่านมาอยู่
เจอห้องน้ำก็จะเจออ่าสุสานช้าง
ที่มีหัวกะโหลกช้างนั่นแม่นบ่
แม่นครับมีพวกกระดูกช้างมีธาตุช้าง
อันนี้อะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
ครับ
ชื่ออะไร โอตูม ผมดูคลิปประจำเลยตูม
หรือแม่นตรงหั้นก็บ่จักได้มาแต่ก่อน
แม่นวัดป่าครับผม
มันสิเป็นแม่น
มาบ่ได้เจอเลยบัวบาน
แม่นครับ
โอ๊ย
น่าจะเกือบสิบปีแล้วครับมาโดนแล้วโดนเติบเลย
ครับผมอ้อนอ้อน เอากุญแจให้ไลน์แน่ไลน์จะเอาแหวนในในรถ
อ่า <laughs>
หาแต่แนวกินครับ เจ๊ไพบูลย์
บ่ได้ยังมาใหายเลย
มันเบิดแล้วท้องแตกแล้วเด้อนี่
ค่ะ
ดึงดึง เห็นคนมากอะว่าแต่คนเอาของมาให้กิน
หิวแล้วหิวแล้ว
หิวเบิดมื้อครับเจ๊ไพไพบูลย์นี่
เด็กไปเอามาเลยตัว เอาแหวนหยัง
แม่ไหนน้ำน้ำซอง
บอกน้องมา
น้ำลาย
ไล่
น้ำลายไหลแห้ง อุ้ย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 ผู้ใดมาตื่นนี่หยัง
โอ้ ต่างกันอยู่ติดติดกันเลยเนาะ
อยู่ติดกันเลยครับผมมีแต่สร้างเบิดเลยครับนี่
เออเห็นแต่ในคลิปบอลยางไปบ้านนู่นบ้านนี้ว่าโอ้
อันนี้เขาแยกเป็นบ้านไผบ้านมันบ่ครับอ้าย
เขาให้ที่สองไร่ครับ
ต่อครัวเรือนหนึ่ง
อ่าแม่นครับสองคนเรือนนี่
สองไร่
สองไร่
ขอกินแน่
ขอกิน ขอกินน้อง เอฟ ซี
ขอกินแน่
ไลฟ์สดอยู่แล้วตอนนี้อ่าบแม่ไพบูลย์ขอ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ในไลฟ์สดนี้ออกมาด่วนครับผม บัวบานเหมือนแม่มาก
อ๋อได้สิ
ตลับแหวนสองตลับ
ได้เต็มเลย
น้ำลายเต็มเลยครับ
<laughs>
ผลเป็นน้ำลาย
มันก็อยู่อยู่โซนนี้เบิดเลยเนาะมีแต่ช้าง
แมนครับผมอยู่โซนอยู่เบิดเลยครับ
เข้าช้างกลับบ้านกันไหม
อ้าวแล้วพวกซุมไปอยู่พัทยานี่มันเป็นช้างมาจากทางใดเนี่ย
สร้างบ้านเฮาเลยครับ
ไปแสดงโชว์อยู่หั้นนะ
แมนครับผมเพราะว่าอยู่พัทยานี่ อาหาร และก็เศรษฐกิจดีกว่า
แล้ว เราจะเอากลับไปพัทยาบ่เนี่ย
บ่ได้เอากลับหรอกครับ ก็อยู่นี่แหละครับอยู่บ้านเฮานี่แหละ
โอ้เบลอ
อายุเขานี่หลายปานใดอ้าย
ซ้ำคนครับผม
หลายคน
อายุซ้ำคนนี่แหละครับ
ว้ายน้ำลาย
เออน้ำลาย
น้ำลายไหลให้
น้ำลาย
หิวเด้
เฮ็ดละเฮ็ดกันละ
เห็นไหมเห็นไหม
นักเลง นักเลงชื่นใจ
หายวะ
ให้ครับชื่นใจเนี่ย
เออ
ให้ของแท้เลย
เออเป็นตัวเมีย
แต่ที่เราปล่อยบ่ได้เลยบ่ครับเนี่ย ปล่อยเอาไว้ได้บ่
ปล่อย ปล่อยได้ครับปล่อยในคอกปล่อยได้อยู่แต่ว่าคันปล่อยออกนอกคอกบ่ได้ครับ
บ่ได้เลย
อันตรายต่อคนรอบข้าง มันต้องมันมีความรับผิดชอบนะครับ
อ้วนเอาให้จัง
เอาให้นั่นเด้ไอ้ ไอ้ แม่ม คือแหวนนี่หยัง แหวนนี่หยังอะไรแหวนนี่หยัง
ไปอยู่ไหมล่ะ ไปงานสร้าง
ไปบ้านหลังเด็กไม่ต้องเอาข้าว
บอกไปยังโลอ้ายถ้ามันไปพุ่นงานสร้าง
เอ่อเจ็ดสิบกิโลครับ
เป็นชั่วโมง
แม่นครับ บ่ไกลครับครึ่งชั่วโมงฮอด
ชั่วโมง มันอยู่ตัวเมืองเลยบ่ครับ
อยู่ในเมืองเลยครับ
เมืองเลย
แม่นครับ
เพื่อได้
เออ
ไปมื้อแลง
ไปมื้อใด
กลางคืนเขามีหยังบ่กลางคืนนี่
กลางคืนก็มีคอนเสิร์ตมีเขาตั้งบูธขายของจั่งซี้ครับแล้วก็จะมีช้างย่างขายกล้วย
เมื่อวานยังวะ
บ่ได้ย่างครับผมบ่ได้ย่างบ่ได้เอาไปขายกล้วยครับเอาเอาไปโชว์ให้ เอฟซีเขา
โชว์ โชว์ย่ำคืนหรือย่ำเว้น
ไปโชว์ตัวจั่งซี้นะครับ
ย่ำคืนหรือย่ำเว้น
คือ ยามวันครับผมยามคืนนี่ก็อ่ามันดึกแล้วแนมบ่เห็น
ไปให้บ่ไป
แมน เขาบ่เห็นบ้าน
หกโมงนี่ก็แนมบ่เห็นแล้วครับหกโมงมื้อมื้อคืนนี่แขกไปหาหกโมงนี่ถ่ายรูปบ่ได้แล้ว
บ่ต้องไปดีกว่า
อืม
มันมืด
ไปแม่
มืดแล้ว
ก็ต้องเปิดสปอตไลต์เปิดหยังมันก็ภาพบ่ค่อยชัดปานใด
บ่ต้องไปไปแม่
แต่ว่าคันแวะไปหาไปทักทายได้ครับผมได้ แต่ว่าคันสิถ่ายรูปก็จะ มันจะมืดแหน่
ต้องไปก่อนมืด
ครับผม
เอาเขาแล้วเอาเขาแล้ว
เฮ็ดหยังน่ะ เฮ็ดหยังน่ะ
ขอแตงโม
ขอแตงโม
ขอเด็กค่ะ
โอ้ยโสมโอ้ยโอ้ยเหยียบยัง เป็นอิหยังเหยียบอิหยัง มึง
แต่หน้าก็
เอาไปให้เจ๊กินนะสิ
หลังมึง
สวัสดีค่ะ
เอาไปเอาไปล้างด้วย ต้องขออภัย เอฟ ซี นะครับผมพอดี <laughs> รับแขกอยู่ครับ
พูดจริงจัง
คุณเดียวแตงโมมากเลย
นี่ก็คือ
ไอ ออนเอาเนี่ยเป็นบึง เอามาก่อนเอามาก่อน
เขาได้แก้วไปแล้วเขาสามแก้ว
คุณคุณเอามาฝากวะ ติดก็เอามาเลย
เขาไปเบิ่งในบ่คะ
ได้ค่ะ
ได้ครับผมเข้าไปได้ครับ
มองมีคนเอามา
อร่อยเนาะ ตัดให้ช้าง
เฮ้ยแต่เขาไม่เป็นไร
คนกินน้ำ
แบตหมด
เอาไปให้เจกินนะเสก เจหิว เอฟ ซี คุณกันในแชทเอานะครับผม เจ๊บอกว่าตามสบายเลยสิงเดี๋ยวเดี๋ยวกดว่างด้วย
วางแล้ว
บอกกดว่างขายเลยผมคนเข้ามา เดี๋ยวต้องเข้าบาท
แต่ว่า
โอเคว่าต่างหน่อย
เออตาเพิ่นเก่งอยู่
เป็นมอต่างหน่อย
อืม
ส่งไปให้พ่อใหญ่บุญมาไป
ก็ได้ครับผม แม่ครับ เนี่ยเลยเอาของข้ามมา เนี่ย
พวกรุ่นเก่าเลย
ผมมี นะ มีตัวนึงเหมือนตายคนตาย เอา เอาหักเอาไปเป็นคนตาย ข้ามไปแล้ว ตายของเสียได้เลย โรงเรียนครับเป็นคนตายเลย ตายข้าวหมองเลยหนึ่งทุริน
อ๋อไอ้ ไอ้หนุ่มคนนี้แค่ แค่
ตายข้าวหมองเลย
ยะ
อยากได้อันนี้อ่ะ จังหวะ
เออแล้วเขา ประมาณ
ว่า
หนึ่งที่เขาได้
อันนี้เขาจะเอาไปตั้งที่โรงเรียน บอก เอาไปทุ่งเลย นี่บอกทำกันบอก
ต้องการครับ
ราคาทำกัน
มืดไปเสก
ไม่ได้
บัตรประชาชนอยู่ในกระเป๋าค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้ค่ะ
เนี่ยนะครับ
เป็นไง
เป็นอปากาครับ
อ๋อแบบ
มันบ่แม่นใหม่
อ๋อนึกว่าไม้
เนี่ยแต่ละ ในใน ครับ
ได้อยู่น้ำหนักเอาตัวหนึ่ง เอาไปตั้งอืม ไม่ได้ ได้เอาแล้ว อันเดียวไปมันได้
ไอ้ปาจีนนี่เขาเป่าเหล้าเหรอครับ
ลาวครับ
<laughs> บอกได้
ลาวลาวเวียงจันทน์
เราไม่โอ้ยกะหาว่า
เขาปาจีนด้วยเป็นภาคตะวันออก
เราจะมันออกอ่ะแต่แบบตัวเบาได้ มีมีหมู่บ้านที่แบบเว้าลาวได้ อุ้ยไม่ใช่ดีไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นเท่าไหร่จ๊ะ
เก้าสิบเก้าบาทครับ
สิบ
แสดงว่าอยากได้หยังในนี่ดีเลยว่าเด้ ว่าเด้ ดีแล้ว เขาเป็นลายเด้ ไม่เป็นไร
น่าแดดอยู่
ลายแรกๆ
ครับ
สิมาหลายรอบแล้ว
อ๋อ
บ่ว่างจักเทื่อ
อืม ที่ว่างไหน
เอาทางเขาเลยวะ
เอาทางเขาเลยวะ
สวัสดีค่ะ
มีเด้นี่ ไปอ๋อขี้บายนะปิดขี้บายนะ ไล่สดอยู่
บอกตั้ง ก็
เดี๋ยวพาเอาช้างไว้ล่ามก่อน
เดี๋ยวเอาช้าง ไปผูกก่อนนะครับ